เดือดการครับผมรำดีครับ
โอ้สู้อันมาเขาโดนหรือเปล่า
ครับผม
ห้า
โดนแล้ว
สี่
กดบึมๆนะครับผมคั่ว
สาม
มันเข้าบ้านเฮามันน่า
กระแตครับผม
สองนั่นเป็นได้เป็นได้
สิกันบ่โดน
คั่วกระแต
เอาแบบมันตึงได้แล้ว
3ตัวครับผม 2ตัวครับ
มีโดนไปหาศูนย์เลยบอกว่า
นี่ตัวใหญ่
โอ้
ขนาดเปลี่ยนเครื่องเรียนยังแพ้เนาะ
ใส่น้ำอุ่นจะ
เนาะ
ก็คือมาทุกอย่าง
เออ
อ้าวเกิดความผิดพลาด
ไปเอาว่า
ซื้อไม่
ครับ
นานได้บ่จาก
ผักใส่ครับผม
ไปสาวะ
เอาไปเพื่อน
ขัวใส่ผักใส่มะเขือ
ไปแล้วไปแล้วเอาแม่รับแม่เดี๋ยวดู
เขาท่านในหนึ่งอยู่ครับจังน้อยพอแล้วครับผม
อืม โอ้กองหนาคือ
เด้อครับเด้อกินข้าวแรงน้ำกัน
เขาเขียน
คือเก่าครับผม
จะคือเห็น
เอานี่เจนี่มันขึ้นบ่วงนี่
เอาเปล่า
มันเป็นข้าวแรงหรอกเขาเด้อคือเก่าครับ
เอาของข่อยมันไปใส่มาใส่อยู่
กองหน้ากองกลางกองหลังนี่
ที่นี่แล้วทำอะไร
เน็ตจ่าได้นี่ไอ้บอล
โอ้หอมเครื่อง แบบแน่นเลยครับผม
เรียนบ่ได้ไวบอล
รับรองว่ามีกินกระแตเลยครับ
แอปแล้วเอาไปแล้วไปกินกัน
นี่คอยซ่า
ครับผมมะเขือลงแล้วครับผม
ลงไปเลยเนี่ย
ตามด้วยผัก นี่ผักใส่ครับผม มื้อนี้
สวดหมอไปเลยครับ
เป็นเชฟให้ครับมื้อนี้เชฟเปลี่ยนหน้าเรื่อยๆครับผม ถนัดไผถนัดมั่นครับเพื่อนนี่ถนัดแกงอ่อม อาหารปลาครับเพื่อนนี่
นี่6 โมงย่าง3 โมง
โอ้
เป็นจะตกเด้อหมื่น
สวดหมอเลยครับ
เดี๋ยวจะชมบ่ได้มานำได้นี่
แบบหอมเลยครับ
เอาไว้เด้
เฮ็ดแบบบ้านเฮาครับผม
ว่า ก็สิเล่นกันเมื่อวานนะซื้อมา
เปลี่ยนเชฟครับมื้อนี้ เชฟกระทะเหล็กกับแก้นะครับ เพิ่นว่าสูตรเพิ่นครับนี่ สูตรเพิ่นเฮ็ดกินอยู่บ้านประจำครับ ใส่ซิมมึงก็ดู เดี๋ยวลองซิมมึงครับผม
แต่ที่ก็มันแบกทุกคน
แบบบ่เขา
ได้การขนาดครับผมแบบแซ่บ เครื่องหลายครับบ่มีกลิ่นกระแตเลยครับผม ได้กลิ่นหอมเครื่องกับผักครับผม สุดยอดข้าวกับแกะ มะเขือโอ้ลืมให้มะเขือสุกก่อนยังเอาผักลงเนาะ
สุกแล้ว
โอ้ยยังบ่ถือ
เอาเพิ่นว่าสูตรเพิ่นครับก็ เสียบน้ำเพิ่นอยู่
มาแล้วครับกินข้าวนำกัน
ครับผม ตักมาเรียบร้อยครับผมเนี่ย สองตัวนี่ก็ได้หลายอยู่เนาะครับ มาเด้อครับเด้อ ข้าวเด็กน้ำกัน แจ่วบองครับผม แจ่วบองแจ่วบอง หอมๆเลยครับนี่ข้าวครับผมข้าวเหนียวห่อนๆเลยครับเนี่ย มาเลยครับผม แซ่บๆน้ำกัน ในค่ำคืนนี้ เบิ่งบรรยากาศครับผม อยู่หลายคนครับมื้อนี้ ตำเก่ามื้อนี้กิน มาเลยครับเด้อ ไป ครับผมข้าวฮ้อนๆครับ นี่เลย ฮ้อนๆ กินกับคั่วกระแตมื้อนี้แซ่บปานหยังล่ะครับผม
เขาน่ะเอาใส่ปากพ่วงบ่ได้
นี่ติ๊บก็มีครับผม
โอ้ย ยาอิหยัง
เจียวบองครับผม
ดีไหมฮะ
นาดบ่กินบ่ ปลาส้มก็มีครับผม